คราวนี้นะครับเรามาพิจารณาตัวที่เป็น secondary นะครับ alkyl halide ตัวที่เป็น secondary alkyl halide นะครับ ถ้ามันเป็น นะครับกรณีแรกคือถ้าเป็นเบสที่แรงนะครับให้พิจารณาตัวที่เข้าทำปฏิกิริยาถ้าเบสมีสมบัติที่แรงนะครับมันก็จะดำเนินกลไกผ่าน E2 นะครับแต่ถ้ามีสมบัติความเป็นเบสที่อ่อน นะฮะเป็นเบสอ่อนหรือมีสมบัติความเป็นนิวคลีโอไฟล์ที่แรงเนี่ยมันก็จะดำเนินผ่าน SN2 เหมือน primary เดะเลย นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ลองดูนะ ว่านะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามี2โบรโมโพรเพน2โบรโม โพรเพน นะครับ สมมุติว่าเรามี2โบรโมโพรเพนนะครับ แล้วเราเอาไปทำปฏิกิริยากับ อันแรกคือ อะซิเตตนะครับ ซึ่งมีสมบัติความเป็น weak base เนาะ แล้วอีกอันนึงนะครับเอาไปทำปฏิกิริยากับ ตัวนี้ CH3 CH2 คือเอทอกไซด์นะครับซึ่งเป็น strong base ตัวเนี้ย ethoxide ตัวเนี้ยเป็น strong base นะครับ ถ้าเราไปทำปฏิกิริยากับ strong base ตัวนี้นะครับมันก็จะเกิดปฏิกิริยาผ่านนะครับ E2 นะครับก็จะเกิดผ่าน E2 ใช่ไหมผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาเราก็จะได้ออกมาเป็นโพรพีน นะครับเป็นโพรพีนออกมา เพราะว่ามันเป็น strong base ใช่ไหมมันก็ได้โพรพีนออกมา แล้วถ้านะครับเราเอาไปทำปฏิกิริยากับ weak base ล่ะนะครับปิดตรงนี้นะมาดูตรงนี้เรามาทำปฏิกิริยากับ weak base นะครับตรงนี้เป็น weak base มันก็จะเกิดปฏิกิริยาที่ดำเนินผ่าน เป็น SN2 ใช่ไหมมันก็จะเกิดเป็น ตัวนี้ มันก็จะเกิดปฏิกิริยาการแทนที่นะครับแทนที่ Br ด้วย OC double bond O นะครับ CH3 ตัวนี้นะฮะเกิดเป็นไอโซโพรพิลอะซิเตต ตัวนี้ อีกรอบหนึ่งนะครับถ้านะครับเราเอาไปทำปฏิกิริยากับเบสที่มีความแรงนะครับค่อนข้างมากมันก็จะดำเนินผ่าน E2 คือการขจัดออกนะครับเกิดเป็นโพพีน คราวนี้ถ้าเราไปทำปฏิกิริยากับ weak base นะครับคือมันไม่มีสมบัติมันมีความสามารถในการดึงไฮโดรเจนค่อนข้าง มีความสามารถในการดึงไฮโดรเจนค่อนข้างน้อยนะฮะก็จะไปเกิดเป็น SN แทนก็คือการแทนที่ด้วยนิวคลีโอไฟล์ก็จะเกิดเป็นไอโซโพรพิลอะซิเตต เกิดขึ้น นะครับคือแทนที่ Br นะครับด้วยตัว อะซิเตตนะครับเป็นไอโซโพรพิลอะซิเตต เนาะ นะครับคราวนี้นะครับถ้าเป็นตัว secondary alkyl halide ตรงนี้นะครับมันสามารถดำเนินกลไกผ่าน E1 และ E2 ได้ เอ๊ะไม่ใช่ดำเนิน กลไกผ่าน E1 และ SN1 ได้นะครับ สามารถดำเนินกลไกผ่าน E1 และ SN1 ได้เนื่องจากว่า E1 และ SN1 จะดำเนินกลไกผ่านคาร์โบแคไอออนจริงนะถ้าเป็น secondary นะครับ alkyl halide มันจะทำให้เกิดเป็น secondary นะครับคาร์โบแคไอออนซึ่งมันมีความเสถียรอยู่นะครับมันสามารถดำเนินกลไกผ่านได้แต่ว่ามันมีเงื่อนไขจำกัดคือสารละลายที่เราใช้นั้นนะครับลองทายซิว่าเป็นสารละลายที่มีขั้วหรือไม่มีขั้ว ต้องเป็นสารละลายที่ มีขั้วสูงนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเนื่องจากว่าสารตัวกลางมันดำเนินผ่านคาร์โบแคไอออนซึ่งมีขั้วจริงไหมเราจำเป็นต้องใช้สารละลายที่มีขั้วสูงเพื่อลดพลังงานของปฏิกิริยานะครับทำให้ปฏิกิริยาสามารถดำเนินผ่าน E1 และ SN1 ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเรามาใช้สารละลายที่มีขั้วสูงปุ๊บมันก็จะ shift เปลี่ยนไปเลยว่าเป็น E1 และ SN1 นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมานะครับก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นส่วนผสมของ E1 ส่วนหนึ่งนะครับและเกิดปฏิกิริยาที่เป็น SN1 ส่วนหนึ่งก็จะเป็น สารผสมเนาะได้เป็นแอลคีนอันนึงนะครับได้เป็น สารอันนึงที่เป็นเกิดจากปฏิกิริยาการแทนที่นะครับเป็นสารผสมซึ่งในชีวิตจริงในอุตสาหกรรมจริงอ่ะเขาไม่ใช้ปฏิกิริยานี้เด็ดขาดเพราะว่ามันจะได้ของผสมเนาะนะครับมันไม่ได้ได้แบบของที่เราต้องการเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็ต้องระวังนะครับว่าตัวทำละลายนะครับที่เขาจะใช้ในการเกิดปฏิกิริยา secondary alkyl halide ตัวนี้เขาจะใช้ที่มันไม่มีขั้วเพื่อให้มันเลือกเกิดปฏิกิริยานะครับว่ามันจะไปเป็น E2 หรือ SN2 นะครับเลือกว่ามันจะไป E2 หรือ SN2 เท่านั้นอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ผสมแบบปนเปมั่ว นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งย้ำบ่อยๆ จะได้จำได้นะครับ ถ้าเป็น secondary alkyl halide นะครับ ถ้าเราใช้เบสที่มีความแรงที่สูงมากนะครับ มันจะเกิดแบบ E2 ถ้าเราใช้เบสที่มีออกความแบบอ่อนอ่อนด้อยนะครับ หรือใช้nucleophile ที่ค่อนข้างแรง มันก็จะเกิดเป็นแบบ SN2 เกิดเป็นปฏิกิริยาการแทนที่ นะฮะ และ ถ้าสมมุติเรามาใช้เมื่อกี้สองอันนี้จะใช้สารละลายที่มันไม่มีขั้วเนาะ ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้เป็นสารละลายที่มันมีความเป็นขั้วสูงเนาะ มันก็จะ shift เปลี่ยนไปเป็น E1 หรือ SN1 เลยนะครับ เพราะว่า E1 กับ SN1 เนี่ยดำเนินกลไกผ่านคาร์โบแคตไอออนนะครับ ซึ่งคาร์โบแคตไอออนที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็เกิดเป็น secondary carbocation ซึ่งมันมีความเสถียรจริงไหมนะครับ ถ้าเราใช้สารละลายที่มีความเป็นขั้วสูงปุ๊บ มันก็จะชี้นำให้ปฏิกิริยาเกิดเป็นแบบ E1 และ SN1 ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ผสมระหว่าง E1 นะครับ เกิดเป็นแอลคีนนะครับ แล้วก็ SN1 เกิดเป็นสารประกอบที่เกิดจากการแทนที่ออกมาเป็นสารผสมปนเปทำให้ชีวิตจริงเนี่ยเราจะไม่ใช้ปฏิกิริยาอันนี้เด็ดขาดเนาะ เพราะมันจะผสมปนเปกันแยกออกมายาก นะครับ นี้มาถึงตัวที่ 3 นะครับ ก็คือเป็น tertiary alkyl halide ตัวนี้นะครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาได้ 3 แบบเท่านั้น ก็คือเป็นแบบ SN1 E1 แล้วก็ E2 นะครับ ถ้านะครับเราใช้เบสที่แรงนะครับ ก็จะเกิดเป็นแบบ E2 นะครับ คราวนี้ถ้าเราใช้ nucleophile นะครับ ใช้ nucleophile เข้าไป มันจะเกิดเป็นแบบ SN1 หรือ E1 นะครับ ก็คือมันจะเกิดทั้งสองปฏิกิริยา ก็เราจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ผสม นะครับ ยกตัวอย่างเช่น พี่มี tertiary butyl chloride ตัวนี้นะครับ คือ tertiary butyl chloride เอาไปทำปฏิกิริยา 2 ประเภทนะครับ อันแรกเอาไปทำปฏิกิริยากับ ตัว ethoxide CH3 CH2O ลบ นะครับ และอีกอันนึงนะครับ คือเป็น เอทานอลเพียวๆเลย นะครับ แล้วก็มีความร้อน ในตัวแรกนะครับเราไปทำปฏิกิริยากับ ethoxide ตัวนี้นะครับซึ่ง ethoxide คืออันบนเนาะละลายอยู่ในแอลกอฮอล์นะฮะ เป็น ethoxide ซึ่ง ethoxide เนี่ยมีความเป็นเบสที่ค่อนข้างแรงนะครับแรงมากเพราะฉะนั้นเบสแรงจำได้ไหมเอ่ยมันจะเกิดกลไกผ่าน แบบไหนนะ แบบ E2 นะครับมันจะเกิดกลไกผ่าน E2 เพราะฉะนั้นก็เกิดปฏิกิริยาการขจัดออกนะครับ การขจัดออกถ้าเกิดปฏิกิริยาการขจัดออกเราก็จะได้เป็น ตัวบิวทิลีนจริงไหม บิวที เป็นตัวนี้นะครับไอโซ บิวทิลีน ตัวนี้ คราวนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนมาใช้เป็น nucleophile ที่เป็นแอลกอฮอล์เป็นเอทานอลเกิดขึ้นนะครับแอลกอฮอล์ตัวนี้ก็จะเข้าไปมันเป็น nucleophile ใช่ไหมมันก็จะเกิดปฏิกิริยา2ประเภทนะครับก็คือ SN1 และก็ E1 โดยตัวนี้นะครับมันก็จะหลุดออกไปก่อนเกิดเป็น carbocation ซึ่งเป็น tertiary carbocation เสถียรไหมเสถียรมากนะครับเมื่อมันเสถียรมากปุ๊บมันก็จะเข้าไปเกิดปฏิกิริยานะครับ มันก็จะเลือกว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาแทนที่นะครับหรือว่าตัวนี้นะครับเอทานอลเนี่ยมันก็จะไปดึงออกซึ่งนะครับถ้าเป็นเอทานอลเนี่ยมันมีความสมบัติความเป็น nucleophile อยู่มันก็จะเกิดปฏิกิริยาการแทนที่ เกิดเป็น นี่ในกรณีที่เป็น SN1 นะครับมันก็เกิดปฏิกิริยาการแทนที่เกิดไปเป็น ตัวนี้ O CH2 CH3 ตัวนี้นะครับเกิดเป็นเอทิล tertiary butyl ether นะครับเอทิล tertiary butyl ether นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนอ่านชื่อของอีเทอร์อีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ดูไปก่อนเป็น tertiary butyl เป็นเอทิล tertiary butyl ether ตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับก็คือส่วนของแอลกอฮอล์ที่มาแทนที่ นะครับ และมันก็สามารถเกิดปฏิกิริยาผ่าน E1 ได้นะครับ เมื่อไปเกิดปฏิกิริยาผ่าน E1 มันก็จะเกิดเป็น ตัวนี้นะครับก็คือไอโซ บิวทิลีน เกิดกลไกผ่านเป็น E1 นะครับซึ่งนะครับ SN1 ตัวนี้มันจะถ้าในชีวิตจริงมันจะเกิด 80% นะครับและตรงนี้มันจะเกิด 20% นะครับ ทำไม E1 มันถึงเกิดน้อยกว่า เป็นเพราะว่าสมบัติของแอลกอฮอล์ตรงนี้นะครับ เอทานอลเนี่ยมีสมบัติความเป็นเบสที่ไม่ค่อนข้างที่แบบไม่แรงนะครับ เมื่อเป็นเบสไม่แรงมันจึงเกิด การขจัดออกได้ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็มีสมบัติความเป็น nucleophile ที่มันแรงกว่านะครับ สมบัติความเป็น nucleophile ที่มันแรงกว่า ความเป็นเบสนี่แหละ มันก็เลยทำให้เกิดผ่านเป็น SN1 มากกว่า E1 นะครับ แต่เวลาเขียนข้อสอบนะ เขียนตอบข้อสอบเราก็ต้องเขียนไปทั้ง 2 ตัวเนาะ เพราะว่ามันสามารถเกิดผ่าน SN1 แล้วก็ E1 ได้ นะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกมา 2 ตัว โดยที่ SN1 เนี่ยจะเป็น major product เพราะว่าสมบัติความเป็น nucleophile ของเอทานอลเนี่ยแรงกว่าสมบัติความเป็นเบสนะครับ โอเคไหมสรุป อีกรอบหนึ่งนะครับ tertiary alkyl halide เนี่ยจะเกิดกลไกได้ 3 แบบ อันแรกก็คือเป็น SN1 E1 แล้วก็ E2 นะครับ ถ้าเป็นเบสที่มันมีความแรงมากๆนะครับจะเกิดแบบ E2 ถ้าเป็น nucleophile ก็จะเกิดเป็น SN1 หรือ E1 นะครับ ถ้าเป็นเบสที่แรงนะครับ ตัวอย่างปฏิกิริยา อย่างเช่นนี่ อันนี้นะฮะ tertiary butyl chloride เอทอกไซด์ข้างบนมันแรงมากใช่ไหมตรงนี้หลุดออกไปเป็น carbocation เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วตัวที่เป็นเบสที่มันแรงเนี่ยก็จะไปดึงไฮโดรเจนข้างเคียงตรงนี้ออกมาปุ๊บทำให้เกิดกลายเป็น เกิดกลายเป็น ไอโซบิวทิลีนจริงนะนะครับ จากนั้นนะฮะถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นเอทานอลเอทานอลมีความสมบัติความเป็น nucleophile และเป็นเบสนะครับ ซึ่งสมบัติความเป็น nucleophile มันแรงกว่าความเป็นเบสนะครับ และตัวนี้มันเป็นเบสที่มันอ่อนๆเนาะเป็น nucleophile อ่อนๆด้วย เอ้ยไม่ใช่เป็น nucleophile อ่อน เบสก็อ่อนนะครับ มันก็จะเกิดกลไกผ่าน SN1 และก็ E1 นะครับ โดยที่ SN1 เนี่ยมันจะเกิดมากกว่า เพราะว่าสมบัติความเป็น nucleophile มันมากกว่าความเป็นเบสในเอทานอลนะครับ มันก็จะเกิด 80%เนี่ย ถ้าเป็น E1 เนี่ยเกิดแค่ 20%แต่เวลาเขียนข้อสอบเราต้องเขียนทั้ง 2 ตัวเลยเนาะ นะครับ เขียนทั้งที่มันเกิดเป็น SN1 แล้วก็เกิดเป็น E1 นะครับ คราวนี้น้องจะรู้สึก อุ้ยมันเหมือนเป็นทะเลแบบเวิงวางเยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวพี่มาจะสรุปเป็นประเด็นแบบ ย่อยเรียบร้อยแล้วให้น้องกลืนเข้าไปง่าย ๆเลยนะครับ อันแรกคือในกรณีที่มันเป็น primary นะครับ สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันเป็น primary alkyl halide นะฮะ ถ้าเป็น base นะฮะ มีสมบัติความเป็นเบสที่ ธรรมดาทั่วไปนะครับ เป็นเบสทั่วไปมีสมบัติความเป็น nucleophile มันจะเกิดเป็นแบบ E เอ้ยไม่ใช่เกิดเป็นแบบ SN2 นะครับ มีสมบัติความเป็น nucleophile ที่แรงนะครับ เบสจะเป็นเบสยังไงก็ได้นะฮะ ก็จะเกิดเป็นแบบ SN2 แต่นะครับ ถ้าเป็นเบสที่มันมีขนาดใหญ่ นะครับ เป็นเบสตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นเบสที่แรง มันจะเกิดกลไกผ่าน E2 นะครับ ให้น้องจำไปเลย ถ้าน้องเจอเบสแบบแรงๆนะครับ เบสแรงๆก็คือพวกแอลกอฮอล์ เบสที่แรงๆนะครับ ก็คือพวกแอลกอฮอล์นะครับ ที่ไฮโดรเจนหายไป ก็คือพวกอย่างนี้ อย่างเช่น นี่คือเอทานอลจริงไหม นะ เอทานอลไฮโดรเจนหายไปก็เป็นเอทอกไซด์ตรงเนี้ยก็ต้องเป็นเบสที่แรง อันนี้คือ tertiary butanol แป๊บนึงนะ อันนี้คือ tertiary butanol ตัวนี้นะครับ H หายไปเป็น tertiary butoxide ตัวเนี้ย ก็จะมีความเป็นเบสที่ค่อนข้างแรงเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเบสที่แรงเบสที่ใหญ่เนี่ย มันก็จะเกิดผ่าน E2 นะครับ ให้น้องจำไปเลยว่าถ้าน้องเจอเบสแรงเนี่ย เกิดผ่าน E2 แน่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเบสแรงเนี่ยเกิดผ่าน E2 แน่ๆ ซึ่งถ้าเป็น primary ตัวนี้นะครับ จะไม่มี E1 และ SN1 เพราะว่า E1 และ SN1 ต้องดำเนินกลไกผ่านคาร์โบแคตไอออนนะครับ ซึ่ง primary carbocation มันไม่เสถียรมันเลยไม่เกิด อันที่ 2 คือถ้าเป็น secondary alkyl halide นะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเบสที่อ่อน เบส อ่อนนะครับ หรือว่าเป็น nucleophile แรง นะครับ มันก็จะเกิดผ่านเป็น SN2 แต่ว่าถ้าเป็นเบสที่มันแรงนะครับ ลองทายซิจะเกิดผ่านอะไร ผ่าน E2 นะครับ และมีอีกกรณีหนึ่งคือถ้า ใช้สารละลายนะครับ ที่มีความเป็นขั้วสูง ใช้ตัวทำละลายที่ขั้วสูงเนี่ยนะครับ มันจะเกิดผ่าน SN1 และก็ E1 นะครับ เพราะว่าความเป็นขั้วสูงของตัวทำละลายเนี่ยแหละ มันจะทำให้เกิดคาร์โบแคตไอออนที่มีความเสถียรได้ค่อนข้างง่าย นะครับ จะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ผสม คราวนี้ถ้าเป็น tertiary นะครับ นะฮะถ้าเป็นเบสแรงเช่นเดียวกัน เป็นเบสแรง ก็จะเกิดเป็น E2 นะครับ แต่ถ้าเป็นสมบัติความเป็น nucleophile นะครับ มีทั้งสมบัติความเป็น nucleophile แล้วก็เบสเนี่ย มันก็จะเกิดเป็น SN1 แล้วก็ E1 นะครับ จำไปใช้เลยเนาะ ถ้าเป็น primary นะครับ เบสแล้วก็ nucleophile แรงเนี่ยเกิดเป็น SN2 ถ้าเป็นเบสใหญ่เบสแรงเนี่ยเกิดเป็น E2 นะครับ นะครับ คราวนี้ถ้าเป็น secondary alkyl halide เนี่ยเบสอ่อน nucleophile แรงเป็น SN2 ถ้าเป็นเบสแรงก็จะเป็น E2 ถ้าใช้สาร ตัวทำละลายนะ ไม่ใช่ solute ไม่ใช่ solution มันต้องเป็น solvent นะฮะถ้าใช้ตัวทำละลายที่มีขั้วสูงเนี่ย มันก็จะเกิดผ่าน SN1 แล้วก็ E1 ถ้าเป็น tertiary นะครับ alkyl halide เบสแรงก็ E2 เห็นไหมสังเกตว่าเบสแรงเนี่ย E2 เสมอนะครับ ถ้าเป็น nucleophile หรือมีความเป็นเบสเนี่ย ก็จะผ่าน SN1 แล้วก็ E1 ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็มาดูว่าสมบัติของ nucleophile หรือสมบัติความเป็นเบสมันมากกว่ากัน ถ้าสมบัติความเป็น nucleophile เนี่ยมันมากกว่าก็จะเกิดผ่าน SN1 ถ้าสมบัติความเป็นเบสมากกว่าก็จะเกิดผ่าน E1 นะครับ ปฏิกิริยาต่อไปนะครับ จะเป็นปฏิกิริยาชุดที่เรียกว่าปฏิกิริยา reduction นะครับ ซึ่งภายในปฏิกิริยา reduction นี้ก็ประกอบด้วยปฏิกิริยาต่อไปนี้นะครับ อันแรกนะครับ เป็นปฏิกิริยาที่ใช้โลหะ สังกะสีในกรด เริ่มแรกคือเรามี alkyl halide อยู่นะครับ เราใส่สังกะสีเข้าไปนะครับ สังกะสีก็จะไปแทรกกลางระหว่าง alkyl กับเฮไลด์เกิดเป็น นะครับ R สังกะสี X อย่างนี้ นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราใส่กรดเข้าไปนะครับ ตัวกรดเนี่ยมันจะไป ทำปฏิกิริยา reduction นะครับทำให้เกิดเป็นอัลเคนเกิดขึ้น แล้วก็สังกะสีก็จะหลุดออกมานะครับ ปฏิกิริยานี้เรียกว่าปฏิกิริยาที่ใช้โลหะสังกะสีในกรดนะครับ เริ่มต้นคือมี alkyl halide มีสังกะสี สังกะสีเข้าไปแทรกกลางระหว่างตัว alkyl กับเฮไลด์นะครับ จากนั้นเราเติมกรดเข้าไปนะครับ กรดก็จะไปเป็นตัวที่ เติมเข้าไปแทรกระหว่างสังกะสีนะฮะทำให้เกิดเป็น RH นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะอธิบายได้เช่นเดียวกับ Grignard reagent เลยเมื่อสังกะสีนะครับเข้าไปแทรกกลางระหว่าง R กับ X เนี่ยทำให้ R ตรงนี้นะครับมีลักษณะที่มันเป็น partial ลบเกิดขึ้น นะครับมีลักษณะเป็นขั้วลบเกิดขึ้นเมื่อมันเป็นขั้วลบมันจึงไปจับกับกรดเกิดเป็น LK นะครับแล้วก็ตัวสังกะสี X เนี่ยมันก็หลุดออกมานะครับ ตรงนี้พี่จำได้ว่าพี่เคยสอนไปแล้วนะครับพี่เลยไม่พูดนานมากเดี๋ยวน้องจะเบื่อกัน นะครับต่อไปนะครับ เป็นปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชัน ปฏิกิริยาที่2นะครับในกลุ่มของ reduction เป็น hydrogenation นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นปฏิกิริยาการเติมไฮโดรเจนเข้าไปนะครับโดยเริ่มแรก ไม่ใช่การเติมไฮโดรเจนการเอาไฮโดรเจนเข้าไปแทนที่ X นะครับ ตรงอันนี้นะฮะเริ่มต้นมี Rx มีไฮโดรเจนนะครับเราใช้ตัวเร่งนะครับมีไฮโดรเจนตัวเร่งของเรามีให้เลือกอยู่3ตัวคือพาลาเดียม นะครับแพลตินัมหรือนิกเกิล นะครับ จากนั้นสิ่งที่เราจะได้ออกมาเราก็จะได้เป็น HX นะครับแล้วก็ RH แล้วก็ HX ตัวนี้นะครับ ตัวไฮโดรเจนเนี้ยจะเข้าไปแทนที่ X ได้นะครับไม่เขียนกลไกอีกเช่นกันเพราะว่าตัวนี้ยังไม่เน้นนะฮะอันที่3คือ ปฏิกิริยากับสารเฮไลด์ สารไฮไดรด์นะครับ ปฏิกิริยากับสารไฮไดรด์ นะครับตัวไฮไดรด์ก็คือ H ลบจริงไหมนะครับคือปฏิกิริยาที่ทำกับไฮไดรด์ เริ่มต้นนะครับเราก็จะมี Rx อยู่ แอลคิลเฮไลด์นะครับทำปฏิกิริยากับลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์นะครับตัวนี้ต้องจำเลยนะครับสำคัญมาก เป็นสารที่ให้ไฮไดรด์ออกมานะครับ สารตัวนี้จะให้ไฮไดรด์ออกมานะครับ เนี่ยให้ H ลบ และตัว H ลบเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นนิวคลีโอไฟล์นะครับทำให้เกิดปฏิกิริยาการแทนที่ด้วยนิวคลีโอไฟล์ตัว H ลบเนี่ยก็จะเข้าไปกระแทกตรง R ตรงนี้นะครับทำให้เกิดเป็น RH นะครับแล้ว X เนี่ยก็จะหลุดออกมานะครับจับกับลิเธียม นะครับ แล้วก็จับกับอลูมิเนียม โอเคไหมเราก็จะได้เป็นแอลเคนออกมา ส่วนนี้ นะครับโอเคไหมอีกรอบหนึ่งคือสารไฮไดรด์เนี่ยก็คือ H ลบมันจะทำสารไฮไดรด์ที่น้องต้องจำคือลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์ตรงนี้นะครับมันจะให้ไฮไดรด์ออกมาไฮไดรด์ตรงนี้จะทำหน้าที่เหมือน nucleophile จะเกิดปฏิกิริยาการแทนที่ ด้วย nucleophile ใน RX ตรงนี้นะครับใน alkyl halide ตัว nucleophile ที่เป็นไฮไดรด์เนี่ยจะเข้าไปแทนที่ X นะครับเกิดเป็นแอลเคนเกิดขึ้นแล้วเกิดเป็นลิเธียม เฮไลด์แล้วก็อลูมิเนียมเฮไลด์ นะครับ โอเคนะคราวนี้ปฏิกิริยา reduction ทวนมี3ปฏิกิริยานะครับก็คือโลหะ สังกะสีในกรดนะครับจะทำหน้าที่เหมือน Grignard reagent เลยนะครับเมื่อ ใส่โลหะสังกะสีเข้าไปนะสังกะสีก็จะไปเข้าไปแทรกระหว่าง R กับ X ตรงนี้นะครับและเมื่อเราเติมกรดเข้าไปนะครับกรดตรงนี้นะครับมันก็จะไปเติมให้ตรง R เพราะเนื่องจากใส่ Z เข้าไปปุ๊บใส่สังกะสีเข้าไปปุ๊บทำให้ตรง R เนี่ยมีสมบัติความเป็นลบอยู่นะครับ โปรตอนนะครับจึงเข้าไปจับกับ R ตรงนี้ได้นะครับเกิดเป็น alkane เกิดขึ้น ปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันนะครับใช้ไฮโดรเจนมีโลหะเป็นตัวเร่งอย่างใดอย่างหนึ่งคือพาลาเดียมแพลตินัมหรือนิกเกิลนะครับมาทำปฏิกิริยากับแอลคิลเฮไลด์จะได้เป็นแอลเคนออกมา สารไฮไดรด์ตรงนี้นะครับตัวที่ให้สารไฮไดรด์ออกมาคือลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตัวนี้เองนะครับจะเป็นตัวที่ปล่อยไฮไดรด์ออกมานะครับซึ่งไฮไดรด์ตรงนี้จะทำหน้าที่เป็น nucleophile นะครับ nucleophile ตรงนี้นะครับจะเข้าไปเกิดปฏิกิริยาการแทนที่ด้วย nucleophile ในแอลคิลเฮไลด์ตรงนี้นะครับทำให้ X นี่หลุดออกมาแล้วก็ไฮไดรด์เข้าไปแทนที่เกิดเป็นแอลเคนออกมานะครับ ผ่านนะฮะ